ในช่วงตรุษจีนนะฮะสองห้าหกเก้า นักษัตรขานะฮะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเอาละฮะในช่วงปีใหม่ไทยนะฮะคนที่เกิดนักษัตรนี้ครับมีเขาเรียกว่าความคิดหลากหลายอารมณ์ครับไอ้นู่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำเพราะฉะนั้นเลือกนะอะไรที่เรามีความถนัดนะแล้วก็ทำนะฮะอย่าไปทำทั้งหมดนะฮะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละเทะตุ้มเป๊ะได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะในจังหวะของรอบปีนี้ครับโฟกัสนะฮะไปอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออย่างน้อยก็สักสองอย่างนะพอละนะแต่ถ้ามีสามมีสี่มีห้าไอคนนี้ก็ชวนไอคนนั่นก็ชวนปุ๊บแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างปุ๊บเนี่ยมันจะออกมาไม่ดีครับผมตามนี้นะครับอ่ะนี่คือสิ่งที่ต้องแนะนำนะครับคราวนี้ฮะโดยภาพรวมครับเรื่องเกี่ยวกับงานครับในดวงชะตาชีวิตช่วงนี้เนี่ยตำแหน่งของความขมักเขม้นเนี่ยนะมากนะฮะนะเป็นเสือนะที่นะล่าเหยื่อนะขณะนี้นะฮะสามารถที่จะไปจมเขี้ยวนะคนรอบตัวสตุงศัตรูเรื่องของการงานได้หรือเปล่าแปลว่าชะตาชีวิตเรื่องของการงานนั้นมีความ โดดเด่นครับในห่วงระยะเวลาณปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมครับเรื่องเกี่ยวกับการงานในปีนี้เป็นช่วงที่ปีขึ้นนะสูงสุดดีสุดหรือเปล่าคำตอบว่าดีสุดสูงสุดในในช่วงจังหวะของปีนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ภาพรวมแล้วจะต้องอะไรพึ่งพาตัวเองเป็นกำลังสำคัญนะฮะคนอื่นจะปูทางมาให้นะแต่สุดท้ายเราก็ต้องเป็นคนอะไรนะเป็นคนเดินเป็นคนวิ่งนะด้วยตัวของท่านเองนะครับผมตามนี้นะครับคราวนี้เนี่ยนะฮะในมุมของโหราศาสตร์แล้วเนี่ยมองในเรื่องเกี่ยวกับการเงินบ้างนะฮะดาวเกี่ยวกับการเงินตัวแทนการเงินของท่านเนี่ยหาเงินได้เยอะหาเงินไม่ได้มากแต่ก็จ่ายเป็นก้อนใหญ่นะณขณะนี้หรือมีเหตุของการที่จะต้อง ใช้เงิน ในการแก้ไขปัญหาต่างๆในห่วงระยะเวลานี้ครับนะเดี๋ยวไอ้นู่นเสียไอ้นั่นเสียนะคนอื่นมีปัญหาคนอื่นมาขอเงินประกันตัวอ่ะอะไรก็ว่ากันไปปุ๊บเนี่ยนะครับนะเรื่องของชาวบ้านนะกลายเป็นงานของเราซึ่งเราไม่อยากที่จะเป็นเลยเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยแบบนี้อยู่ครับผมในรอบปีนี้นะครับก็ต้องดูเป็นนะรายนะเคส by เคสไปครับผมตามนี้นะครับส่วน เรื่องของความรักครับอยากมีแฟนอยากมีคู่ถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่นะฮะไม่ปฏิเสธในเรื่องเกี่ยวกับการมีแฟนหรือการมีคู่นะฮะมีได้นะครับแต่มันต้องเลือกนิดนึงว่าเพราะมันจะมีอารมณ์แบบว่ารักแท้นี่คือหลอกลวงมีคนหลอกลวงแล้วไหมแปลว่าหนึ่งอาจจะมีคนหลอกลวงเราได้สองอารมณ์พาไปทำให้ดูผิดดูพลาดได้เรื่องของความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคบใครดูใจใครปุ๊บเนี่ยต้องดูพื้นเพหลังให้ดีๆดูนิสัยใจคอให้ดีๆนะบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแย่อะไรแต่พอเป็นพฤติกรรมนิสัยเนี่ยนะเช่นเรานอนกลางวันนะเขานอนนะกลางคืนเวลามันไม่ตรงกันกลับกลายเป็นปัญหาได้นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาแบบว่า ไม่อยากให้มันเป็นน่ะนะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้นี่คือเรื่องที่ต้องพึงระวังไว้ในเรื่องของความรักในรอบปีนี้ครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ แอส ไซ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ